สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะไผเท่านั้น
ไถหน้ายุ่ยไก่
เบิ่งดีๆเด้อค่ะ
พ่อน้องพีครับผม <laughs> พ่อน้องพี่ครับพี่น้อง
<laughs> ค่ะโอ้กับลูกน้องเนาะ
แม่น
ค่ะ
ลูกน้องเพิ่นหลายอีหลีครับผม
หลายๆค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมอัดหวยซ่องไปฮ้อนที่สุดค่ะจังไดมาตีหนึ่งลงบักแห้งเลยเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เบิ่งน้ำอยู่หน้าเพิ่นพุ่นค่ะหน้าอยู่หน้าโคก ค่ะ เพิ่นไถหุดหน้าเพิ่นดำเอาค่ะพ่อน้องพี่ค่ะ
ครับ
เอาภาพบรรยากาศแม่น้องพี่เอามาฝาก พี่น้อง FC ค่ะลงไห้ลงหน้าเนาะเอา
โอ้
<laughs> สิตา ค่ะ เอา คลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลขของแอดเส้นหมี่หลักหน่วยล่างแม่นๆค่ะขอบคุณ
ครับ
FC ใจดีส่งให้ขอบคุณข้อมูลตัวเลขของแอดเส้นหมี่เด้อค่ะ
ครับผม
หลักหน่วยล่างเนาะ
หลักหน่วยล่างครับพี่น้อง
ค่ะงวดว่าหันน้ำเสียเห็นน้ำเพลินเข่า
ครับ
0ค่ะเลขออก20ค่ะ แต่ว่าผู้ส่งข้อมูลให้เพิ่นว่าเขาหลายงวดแล้วหลักหน่วยล่าง
เดินมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ เอา รถไถเดินตามเนาะค่ะสมัยก่อนน้ำเชี่ยกะซอยอีพอ ค่ะ
แต่ว่าน้ำเสียท่านนั่น คุ้ยบ่
ท่านอยู่ได้ไถว่ามันบ่แม่นไห้หนึ่งบ่จัง
โอ้แต่เฮ็ดยากเนาะ
นี่ไถแบบนี้มันสบายค่ะ
ครับ
รถไถเดินตามนี่ค่ะไถกับใหญ่กับพ่อใหญ่แต่ก่อนเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
เอา
ตัดภาพบรรยากาศมา
สบายเนาะหมู่เจ้าเนี่ย
ฟัง <laughs>
<laughs> เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียนำเสนอของแอดเส้นหมี่เนาะ
ครับผม
ค่ะหลักหน่วยล่างมี5ตัวหน่วยล่างเด้อค่ะงวดว่าหันน้ำเชีย เห็นน้ำเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนี่ยค่ะ งวดว่าหัน
นี่ของแอดเส้นหมี่ครับผม
แอดเส้นหมี่ หลักหน่วยเด้อค่ะหน่วยเป็นหน่วยค่ะเพิ่นส่งมาให้ ว่างหันนี่ค่ะ
โอ้ เข่าศูนย์ ครับ
เอางวดนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะแอดเส้นหมี่นี่ค่ะ
ต้นฉบับเลยครับผม
นี่ ต้นฉบับเลยค่ะ งวดนี้ได้
หลักหน่วยล่าง4 5 6 7 8เป็นหลักหน่วยล่างได้ครับผม
หน่วยล่างนี่งวดว่าหันนี่เข่าศูนย์เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะแต่ว่ามีหาโตพุ่นค่ะเอาตัวดับมาตัดออกเอาค่ะ ตัวดับมาตัดเอาค่ะงวดนี้คือตัวนี้
ครับ
ค่ะ16มิถุนายนนี่ก็คือ4 5 6 7 8เลี่ยงเลยตัวนี้
แม่น
ค่ะ
นี่ครับผมตัวง่ายนี่ครับ
ค่ะ นี่ละค่ะ
4 5 6 7 8
หน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชม
มาหันเข้าศูนย์ครับผม
ค่ะ เอาถ้า เสียใจเลขดับบ่ได้ที่เฒ่าว่าหั่นนี่ ของเพิ่นมีศูนย์เด้ ปู่อารมณ์ดีดับศูนย์
แม่น
นี่
ถือว่าบ่อยู่แล้ว
ถือว่าบ่อยู่เอาจังซี่ก็ได้ค่ะเอา ที่ว่าเซียนว่าหันเพิ่นดับอยู่
ครับ
มาแล้วค่ะนี่แอดเสินหลงจังซี่
แม่น
มาแล้วอูน้ำชัยลงไปแล้วเมื่อวานนี่ค่ะ บาดนี้น้ำเชียก็มาลงที่หลังกะชนเจ็ดอีกเท่า ชนอาจารย์ภูกับปู่ศรีสะเกษ
ครับ คือว่าเจ็ดนี่
ค่ะ
สามสำนักครับพี่น้องเนาะล่างนี่ดับไปแล้ว
ป้าเฒ่าบ่อยู่
<laughs>
กำแพงตรงสามสั่นพุ่นเด้เฒ่า
สามสั่นมาเลยครับผม มากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะ
แม่น
สูตรดับผลมาจั่งซี้
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าแอดเส้นมีหลักหน่วยก็จริงคือหลายตัวแท้น้ำเชีย FC ก็สิได้เห็นผลงานเพิ่นอยู่เด้อค่ะคือหลายตัว ถ้างวดว่าหันนี่ FC ก็เห็นผลงานเลขดับคือปู่อารมณ์ดีเอาบ่อยู่คือศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้า FC มักเก่ามาเชียร์กับปู่ศรีสะเกษ กับอัน แอดเซินหลงนี่ 155แล้วดิเฒ่า
ครับ 155งวด
ค่ะ
ดับล่างครับผมเอาอยู่เด้อ
ค่ะ
โอ้
เจ็ดนี่ก็บ่มีแล้วเด้นี่
หายไปแล้วตัวหนึ่ง
ค่ะ ชนะพลนี่ FC เห็นผลงานเพิ่น
ครับ
ค่ะมีเขามีหลุดคือกันค่ะท่านผู้ชมทุกท่านทุกอาจารย์ค่ะ
ช่วงนี้
ถึงว่าเพิ่นหลุดงวดว่าหันงวดนี้เพิ่นกะเข้า
แม่น ครับ
จังซี่ ค่ะชนะพลก็ไปแล้วเถ่า7กับ6นี่คือบ่มีแล้วค่ะเว้าตามสูตรนะ7กับ6ไปแล้ว
เหลือสามตัว
เหลือ ก็จะเหลือตัวนี้ค่ะ
สี่
4 5 8
ห้า แปด
นี่3ตัวพอแล้ว
กำลังดี
คือบีบเข้าคักแล้วค่ะ3ตัวนี่
หนักหน่วยอย่างเดียวได้ครับ
แม่น หลักหน่วยอย่างเดียวถ้า FC มีตัวเด่น2ตัวตัวเดียวคือสิหายากอยู่ดอกค่ะ เนาะ
ครับ
เด่น2ตัวจังซี่เอามาประกบเพิ่นเลยมันจะได้6คู่บ่เท่า
แม่นหกคู่
เพราะว่าเด่น2ตัวเนาะ
เด่นสองตัว
ค่ะ
ได้ สามตัวเนาะอย่างละสามตัว
แม่น6คู่ไม่ต้องกลับค่ะ นี่ค่ะ แอดเซินลงนี่สุดยอดดีเด้
โอ้
155งวดอ่ะจังบ่ทันหลุดเลย
ว้าหูน้ำใจลงตลอดเนาะ
แม่นยกตัวอย่างจังเก่ามาเสียนี่ล่ะ เว้าให้ ผัวเจ้าของ <laughs> ยังบ่ฮอด55เลย155เนาะเฒ่า
แม่น
เจ้ายังมีหลุดอยู่นะ
มีปีนี้ก็รุดน่าจะสองงวดแล้ว
นั่น155นี่คือ แอดเสินหลงน้ำเสียตามผลงานมาประมาณ10งวดแล้วเด้ค่ะแต่ว่าเอาไปให้อูน้ำชัยลง ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หูทำไส้ลง
หลักหน่วยล่างเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เหลือ458ถ้าเพิ่นดับอยู่ครับผมเหลือ458หาหลักสิบมันแม่นมาประกบใส่
แม่น
นี่นะครับ
สบายเลยเลขบ่ต้องกลับเนาะ
ครับ
เอาคลิปต่อไปมาและบ่เท่าบาดนี้
คลิปต่อไปครับผม งวดว่าหัน
เลขลางสิเอาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขลางสิเอาอยู่นี่ล่ะ คลิปต่อไปก็คือ งวดว่าหันน้ำเชี่ยลงทดลองให้ FC เบิ่ง
ครับ
ค่ะว่า มันสิเข้าบ่ ค่ะถ้าพอ ถ้าพอชลบุรีเอาอยู่เลขอยู่นี่ก็ต้องเข้า ที่น้ำเชี่ยเคยบอกให้
แม่น
FC ฟังค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปค่ะเลขตัดดับค่ะมาเบิ่งงวดที่สองว่าสิไปจังไดสิเข้าบ่ ค่ะเข้าบ่เข้าก็สิเอาคือเก่าเนาะ
แม่น
ค่ะงวดนี้ โอ้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนี่
คุ้มเลยครับ <laughs> แผ่นนี้
คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชม มาไปเถา
ย่างเด้อครับพี่น้องย่างมาเลยครับ
ใกล้มือพุ่นละ
ใกล้ๆมือพุ่นละครับผม15พุ่นละไป
อัน FC เพิ่นถามหาพอผู้ทอ แต่ว่าน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยกะเดี๋ยวเว้าหลายคลิปแล้วดิค่ะท่านผู้ชมว่า เพิ่นสิปล่อยเลาะๆวันที่14 15หรือว่าวันหวยออก เพิ่นสิปล่อยแบบนี้ของเพิ่น
แม่น
ค่ะ ก็เข้าใจอยู่เพราะว่าบางท่านเพิ่นก็บ่เบิ่งคลิปเฮาแหม
ครับ
เพิ่นท่าโทรอย่างเดียวแหม ค่ะ
ก็แจ้งเตือนไว้หลายคลิปอยู่ครับผม
ค่ะ แจ้งไว้หลายคลิปอยู่ค่ะเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อค่ะวิวแฮงตกอยู่
ครับ
ค่ะ เพิ่นถามเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกเลยเดะเฒ่า อันบ่เบิ่งถ้าโทรมาถามเอา
โอ้
โอ้เหลือตนทางช่องแหน่เด้อค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ต้อง บางเที่ยก็บ่ได้รับเด้อครับผม
อืม
เพราะว่าก็ยากนำ
แม่นค่ะ
บ่ได้รับอันทุกท่าน
หมู่บ้านนี่หลายมากเลยเฒ่าโทรมา
ครับ
ค่ะเอามื้อแลงคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปค่ะ หวยซองเป็นจั่งใดเนาะหวยซองค่ะเพิ่นให้มา4คู่น้ำเชี่ยลงไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะลองเบิ่งค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะหลักหน่วยล่างค่ะ
ครับ
หาหลักสิบมาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุโขสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ขายครีมเนาะ
ครับ แมนครับผม
ค่ะ ขายครีมทักไลน์มาได้กะเบอร์หยังเถ่า
ครับ
ค่ะ
0984740683ไล่จะขึ้นซื้อน้ำเสียได้อครับพี่น้องเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เอา
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มทาหน้าค่ะ
ครับ ขายดีอันดับหนึ่งเนาะ
ล่าสุดนี่
แม่น
เอฟซีผู้เก่า ลูกค้าผู้เก่า เพิ่นกลับคืนมาสั่งสามก้อน
สี่หลอด
สี่หลอดค่ะ
ครับ
บ่แม่นผู้เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชียกับเก้ามาเชียก็ขายกับประมาณสิเดือนแล้ว
แม่น
คือแม่นเดือนแล้วก็บ่จักค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เพิ่นกลับคืนมา เพิ่นว่าเพิ่นถืกค่ะท่านผู้ชม ถืกกับหน้าเพิ่น แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าคัน หรือว่าแพ้ แสบ ทุกอย่างล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้ารู้สึกว่าบ่ดีแล้วให้หยุดใช้เด้อค่ะ เพราะว่าผิวหน้าคนเฮาบ่คือกันเนาะ
แม่น
ค่ะ ผิวหน้าอ่อน หรือว่าเฮาใช้หยังมาหลายอย่างแล้ว ก็อาจจะเฮ็ดให้เฮาแบบ เป็นผื่นจั่งซี้เนาะเฒ่า แพ้
แม่นครับผม แพ้
ค่ะ ให้หยุดใช้เด้อค่ะ แม่เอฟซีค่ะ ถ้าถืกหน้าเฮาจะแบบว่านุ่มนวลเต่งตึงค่ะ ใสขึ้นค่ะ
ครับ
ใสขึ้น ก็อาทิตย์สองอาทิตย์เฮาก็อาจจะรู้ผลเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อเดียวนี่ มื้อสองมื้อเฮาก็อาจจะรู้ว่าเฮาจะถืกบ่ จั่งซี้ค่ะ
แม่นครับ
แต่มันก็อาจจะบ่ขาวรวดไปเลยเนาะค่ะ ค่อยๆ ไปเนาะ
ครับ ลองไปใช้เบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ค่ะท่านผู้ชม
เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับผม
ค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
หัวปั๊มนะคะท่านผู้ชม หัวปั๊ม
ครับ
อันนี้ก็หัวปั๊มคือกันเด้อค่ะ นี่ หัวปั๊มกดตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม กดค่ะ อันนี้ก็หัวปั๊มค่ะ เซรั่มทาหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะ สั่งมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผม ที่แอดไลน์เบอร์โทรนะครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับ
ค่ะ
ถืกบ่ถืกก็ซื้อสั่งได้เนาะ
แม่น
ครับผม ความสวย
ความสวยเด้อค่ะท่านผู้ชม รอให้ถืกเลขเฮาก็บ่สวยแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่แพงครับผม
บ่แพงค่ะ แม่เอฟซีว่าถืกเลขกันเด้อน้ำเชียค่ะ ความสวยมันบ่รอเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าก็อยากให้ถืกเลขอยู่
แม่น
ครับผม
ค่ะ อยากให้เพิ่นถืกเลขค่ะ เพิ่นก็จะได้อุดหนุนเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอา สบู่ก็จะมาวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันศุกร์ค่ะ หรือว่าแม่เอฟซีสั่งจองมาก่อนก็ได้ค่ะ น้ำเชียสั่งไปรอบที่ 3 แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่ารอบหนึ่งก็เมิดค่ะ รอบสองก็เมิด นี่รอบที่ 3 บริษัทเพิ่นจะส่งมาแล้วค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ